ดึงอีกแล้ว ตัวที่สองครับ ปลานาง ตัวบ่ใหญ่ปานใดดอกครับพี่น้อง แต่ว่าก็ยังดีครับ เพราะว่าปลาช่วงนี้มันบ่ค่อยตัวใหญ่ดอกครับ กินเหยื่อกุ้งฝอยนำ แต่กินลูกปลานั้นอันนี้อยู่ ลูกปลาสิกินปลานางตัวใหญ่ แต่ว่าน้ำมันยังไหลแฮงอยู่ เสียบบ่ทันได้ดอก เอาอีกแล้ว ไอ้ว่าบ่มีตัวใหญ่ครับ <laughs> ตัวนี้บักใหญ่เลยครับ น่าจะ 4-5 ขีดได้ครับตัวนี้